ห้าปลดหนี้ชี้ช่องรวย
เข้าไปเข้าไป
นะครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่บ้านอะไรครับ
บ่อลูกบ่อลูกรังครับ
อ่านี่เจ้าของ บ้านบ่อลูกลังนะครับตำบล
บัวชุม
ตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาพิสูจน์นะครับกับเกษตรกรที่ใช้อาหารเสริมพืชซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนคุณเขียวปลดหนี้นะครับของเราอันนี้พี่วิชัยนะครับเป็นเจ้าของไร่ตรงนี้แปลงนี้กี่ไร่พี่
แปลงนี้ยี่สิบสองไร่ครับ
ยี่สิบสองไร่อันนี้อ้อยตออะไรครับ
ตอนแรกครับ
อ้อยตอแรกเลย
ครับ
ใช้ครั้งแรกด้วยหรือเปล่า
ครับเพิ่งเริ่มใช้ครั้งแรก
เพิ่งใช้ครั้งแรกแต่อย่างนี้ก่อนที่จะมาใช้ซุปเปอร์กรีนคุณเขียวปลดหนี้เนี่ยนะครับที่ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไป
ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไป
แปลงนี้หมดไปทั้งฤดูเลยนะ หมดไปเท่าไหร่ฮะกับปุ๋ยเคมี
น่าจะอยู่ในหลักสามหมื่นถึงสี่หมื่น
สามถึงสี่หมื่นเลย
ครับครับผม
กี่ไร่นะอีกครั้ง
ยี่สิบสองไร่
ยี่สิบสองไร่ท่านผู้ชมใช้ปุ๋ยเคมีไปสามถึงสี่หมื่นนะครับท่านผู้ชม แล้วใครเป็นคนมาแนะนำให้รู้จักอาหารเสริมพืชซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนครับพี่
คุณโต้งครับ
คุณโต้งอ๋อคนนี้นะครับอันนี้เป็นตัวแทนของเขตนี้นะครับพื้นที่จังหวัดลพบุรีเนาะ
ครับผม
ครับผมเขามาแนะนำพี่ยังไง
ก็มาแนะนำให้ลองใช้ดูว่า ไอ้ เขียวนาโนของเขาว่าดีผมก็เลย
ครับ
ไม่ทีแรกก็ไม่เชื่อใจเท่าไหร่แล้วครับ
ครับครับผม
ก็เลยลองเอามาใช้ดูว่า
ลองมาใช้ดูทีนี้ก่อนก่อนตอนที่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยต้นมันสูงขนาดนี้ไหม
ครับก็ ไม่ถึงนี่ครับ
ไม่ถึงนี่
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะท่านผู้ชมอันนี้ตัดไปเดี๋ยวนะผมลองดูของผมสูงร้อยเจ็ดสิบท่านผู้ชม โอ้โหนี่มันเกือบสี่เมตรนะฮะท่านผู้ชม
สามเมตรกว่า
นะครับอ้อยตอโอ้โหสูงมากนะครับท่านผู้ชมนะขออนุญาตนะครับ นะครับ ใช้มันเอ่อปีที่แล้วได้ยี่สิบสองไร่เนี่ยพี่ได้ไปกี่ตันกับปุ๋ยเคมี
ปีที่แล้วได้ไป น่าจะสองร้อยอยู่ที่สองร้อยตันนะครับ
สองร้อยตันสองร้อยตันก็ตกประมาณสิบตันไม่ถึงสิบตัน
ไม่ถึงสิบ
ไม่ถึงสิบตันด้วยซ้ำครับท่านผู้ชมแต่เก้าตันนะครับปีนี้เนี่ยพี่คาดว่าน่าจะได้สักประมาณเท่าไหร่
แปดเก้าตัน ที่ผมตัดไปแล้วมันได้ไป สองร้อยสี่สิบตัน
โอ้
อันนี้ยังตัดไม่
ครับ
เดี๋ยวนะ
หมดเลยใช่ไหมคะ
ตัดไม่หมดครับ
ที่ตัดไปแล้วที่เห็นข้างหน้าเราใช่ไหมพี่
ที่เห็นรัดต่อ
ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยตอนนี้ตอมันขึ้นไปแล้วตัดไปแล้วสองร้อยสี่สิบตันมันเกินไปสี่สิบตันแล้วท่านผู้ชมแล้วตรงนี้ยังเหลืออีกประมาณกี่ไร่พี่
ตรงนี้ก็ ก็เหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่เอาไว้ทำพันธุ์ครับ
โอ้ไว้ทำพันท่านผู้ชมครับอันนี้ที่ท่านเห็นนะครับตอนนี้กำลังที่ตัดรอไว้นะครับเกษตรกรลูกไร่ที่มารับจ้างตัดใช่ไหมไม่ได้ตัดเองจ้างเขาตัด นะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดจากการใช้อาหารเสริมพืชซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนคุณเขียวปลดนี่คืออะไรครับ
คือ ความ ใหญ่ความสูงของเขา
ใหญ่ยาวอ่าเขาเรียกใหญ่ยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวอ่าอันนี้คืออ้อย
ใหญ่ยาว ครับ
นะครับได้ใหญ่ยาวแล้วมีอะไรอีกที่แตกต่างเลย การแตกกอ
ครับการแตกกอ โตเร็ว
แตกกอให้ลูก ดกไหม
ครับ
ให้ลูกดกนะแตกกอได้เยอะ
ครับ
ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับที่ใช้ทั้งฤดูกาลของอาหารเสริมพืชซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนคุณเขียวปลดหนี้ทั้งหมดกี่แคปซูล
ผมใช้ไป ปีกายนี่ที่ผ่านมานี่ผมใช้ไป น่าจะอยู่ที่
ประมาณ
สี่สิบแคปซูลนะฮะ
สี่สิบแคปซูลท่านผู้ชม
อ่า
พี่วิชัยนะครับซื้อยกกล่องนะครับราคา เจ็ดพัน ต้นทุนอยู่ตกประมาณห้าสิบแปดบาทคิดง่ายๆเลขกลมๆแคปซูลละหกสิบบาท ใช้ไปกี่แคปซูลนะสี่สิบแคปซูล สี่ หก ยี่สิบสี่ สองพันสี่ ท่านผู้ชม กับเทียบกับปุ๋ยนะครับเคมีปีที่แล้ว
สามสาม
สามหมื่น
สามหมื่น
หมื่น
สามหมื่นถึงสี่หมื่นท่านผู้ชมนะครับกับ สองพันสี่ โอ้โห ประหยัดมากๆนี่นี่นี่มันเก็บผลผลิตเนี่ยมันเกินไปแล้วเกินปีที่แล้วไปแล้ว
แตกต่าง
นะครับ แล้วตัวที่เหลืออีกน่าจะประมาณกี่ตันที่กล่าวว่าคร่าวๆเนี่ย
ก็ ไม่แน่ใจครับก็หลายตันอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า
เอาประมาณการสักห้าสิบตันร้อยตันหรือว่า ยี่สิบสามสิบตัน
เหลืออยู่นี่ก็ประมาณสักยี่สิบตัน
ยี่สิบตันท่านผู้ชมเก็บไปแล้วสองร้อยสี่สิบบวกนี่ยี่สิบ
เป็นสองร้อยหก
ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาสองร้อยหกสิบ
สองร้อยหก
หกสิบ
นะครับปีที่แล้วใช้ปุ๋ยเคมีได้สองร้อยตันปีนี้เพิ่มมาอีก
หกสิบตัน
หกสิบตัน
หกสิบตันครับท่านผู้ชมโอ้โหตอนนี้
สิบตัน เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวถามก่อนว่าอันเนี้ยเป็นต้นอ้อยน้ำฝนหรือว่าเป็นอ้อยอ่าเขาเรียกหยดน้ำให้น้ำ
ครับ อ่า
อันนี้อ้อยอะไรคะ
เป็นน้ำไหมครับ
อ้อยรดน้ำหรือ
อันนี้
เป็นน้ำไหม
ว่าอ้อยอ้อยน้ำฝน
อ้อยรดน้ำหรือว่าเป็นอ้อยอ้อย
เป็น อ้อยรดน้ำแต่ว่ารดแค่ทีเดียวทีแรกที่ที่ตอนปลูก
อ๋อ
อ๋อ
คือ
อันนี้เป็นอ้อยตอนแรกท่านผู้ชมคือให้
ให้น้ำ ให้น้ำแค่ตอนแรกตอน
ให้น้ำครั้งเดียว
ให้น้ำครั้งแรก
ที่เป็นกอ
ครั้งเดียวเท่านั้น
แล้ว ก็ปล่อยเลยธรรมชาติ
นะครับ
เหมือนธรรมชาติอ้อย
เหมือนที่ว่าปีที่ผ่าน
อ่า
รอน้ำฝนนะครับ
มาเนี่ยมันแล้งใช่ไหม
ลองมีน้ำตลอดมันไม่อยู่เลยใช่ไหม
คือให้น้ำแค่ทีเดียวแล้วสามารถที่จะพุ่งขึ้นขนาดนี้เลย
ครับ อืม อืมเฮ้ยเราไปหักดูใหม่ไหมอันนี้ก็ตัดไปแล้วอ่ะเราลองไปหักดูใหม่
ค่ะ อ่ะลองลองตามเข้ามาดูตามเข้ามาดูข้างในดูความสมบูรณ์ของลำต้น
อ่ะ เดี๋ยวลองข้างในครับเดี๋ยวเราไปหักดูข้างในเลยพี่ นะครับเดี๋ยวไปตรวจให้ท่านผู้ชมเห็นจ่าๆครับว่าเฮ้ย
โอ้
นี่เลยนะครับ
ซูมเข้าไปดูที่ต้นเลย
อึ๊บ
โต๊ะ
โอ้โห
กรอบกรอบกรอบอร่อย
โอ้แสดงว่าแข็งแรงมากรากแข็งแรงดึงไม่ออก
โอ้ คน ใครเข้าไป
ชาวไร่ตัวจริงเลยนั่นน่ะ
โอ้โห
ดูท่าดึงด้วยน่ะ
เนนเหรอ
โอ้โ
โอ้
พี่เนนเราพี่เนน
ห
โอ้สุดยอด
ยอดว้าว
ข้อก็ยาวข้อยาว
โอ้โห
อันนี้ให้ดูขนาดลำต้นกับความสูงนะคะ
ปกติแล้วข้อมันยาวขนาดนี้ไหมคะ
ไม่ยาวถึงนี่ครับ
นะครับดูข้อโอ้โห
เรามีน้ำรดนี้ผมว่า
ข้อก็ยาวครับ
น่าจะยาวกว่านี้
ยาว ไม่น่า
นี่ถ้าไม่
ไอ้
จะยาวเลย
บอกว่าเป็นอ้อยน้ำตาลนึกว่าอ้อยกินนะเนี่ยพี่นัน
ไอ้ที่ข้อมันยาวนี่หมายถึงว่าน้ำตาลมันเยอะใช่ไหมคะข้อมัน
เออนะ
ลำใหญ่มาก
ค่ะ
โอ้โ
เนาะ
ลำไยเอาไม่
ห
มันสมบูรณ์ที่มันใหญ่
เอากินก็ต้อง
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรพี่ท่านชาย
กำแพงแสนครับ
กำแพงแสนเนาะ
แต่ปุ๋ยเราเนี่ยไม่ไม่ไม่จำกัดพันธุ์ครับ
โอ้ ครับ
ใช้ได้ทุกพันธุ์
ใช้ได้หมดเลย
มันใหญ่ได้หมดเลยอันไหนที่มันไม่ยาวมาใช้อาหารเสริมพืชซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนครับท่านผู้ชมนะครับอ้อยมันจะใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โหนี่ขนาดมันแรงนะครับท่านผู้ชมปีนี้แรงมากนะ
ข้อมันยาวมาก
อ่าใช่
พี่ผู้ชาย
แรงแรง
ครับ
ถ้าไม่แรงนี่ไปวันนี้อีกอ่อย
นะ น่า
อืม
นะ
อันนี้มันกินได้ไหมเนี่ยพี่ได้
กินได้แต่ไม่เยอะ
ได้แต่มันแข็งครับ
ดูท่าซะก่อนน้ำน้ำอ้อย
ตาลมันเยอะ
โอ้โห
ยอดเลย
ลองดูได้หวาน
อายอด
น้ำหยดน้ำหยดน้ำหยด
นี่ได้โอ้
โอ้ย
อ้อยออก
หวานมากท่านผู้ชมขออีกสักคำ
โอ้โหตาย
โอ้ยปากมันน้อย
โอ้โห
เจ๋วเลย
มันหวานอย่างเงี้ย
มัน
สุดยอดนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
หวานจริงๆขออนุญาตเช็ดน้ำลายเอ้ยไม่ใช่ เช็ดน้ำตาลนะครับอันอ้อยตาลหวานลิ้นเลือดสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายท่านผู้ชมนี่คือของแท้
น้ำตาล
นะครับวันนี้เรารายการเกษตรห้าห้าปลดหนี้ที่ช่องรวยกับทีมงานนะครับวันนี้ดีเจต้นอ้อนะครับมาจากเมืองกาญ
มาพิสูจน์ความเจริญของอีเขียว
นะครับ อ่าแล้วก็อาจารย์บาสครับวันนี้ให้เกียรติมาอ่ามาดูงานด้วยนะครับเป็นว่าที่ director นะครับซึ่งจะนำพาอาหารเสริมพืชซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนตัวที่ผมถืออยู่นี้ไปบอกกับเกษตรกรลูกไร่เดี๋ยวเชิญอาจารย์บาสนิดนึง นะครับอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงว่าท่านมาจากที่ไหน
อ๋อก็มาจากโคราชนะครับ ก็
ครับผม
อยู่ที่มหาลัย สุรนารีเป็นมหาลัยที่วิจัยอันดับหนึ่งของประเทศแล้วครับ
ครับ
คราวนี้ผมก็เลยว่าเห็นท่านอนันต์เนี่ยแนะนำว่า อีเขียวอีเขียวนาโนเนี่ยมีคุณภาพและประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ดูวิดีโอแล้วก็ case study ต่างๆนะครับ
อืม
ก็เลยเห็นโอกาสนะครับว่าจะพาเกษตรกรนะครับรวยรวยรวยก็คืออะไรครับปลดหนี้ให้เกษตรกรใช่ไหมฮะ
ครับ
หนึ่งเพิ่มผลผลิตสองอะไรครับ
ลดต้นทุน
ลดต้นทุนสาม
ต้นทุน
อ่า
อะไรครับ
ปลอดสารพิษสารเคมี
ปลอดสารพิษสารเคมีเกษตรกรเป็นไงครับไม่ต้องรักษาโรคแล้วครับ
อ่า
ที่เราจะเป็นโรคมะเร็งหรือโรคอะไรต่างๆนะครับอันนี้ถือว่าเราได้บุญนะครับ
ครับ
เราได้บุญนะครับได้บุญแล้วก็ได้เงินเข้ากระเป๋าด้วยนะครับ
อ่า ครับ
ก็เลยมาศึกษาดูว่า
มาศึกษาดูนะ
เป็น case study
ครับ
อะไรบ้างที่มันดีต่อเกษตรกรนะครับ
อ่า ครับแล้วผมอาจารย์บาสแล้วก็ทีมงานทุกท่านเลยที่ท่านเห็นอยู่นี่ที่ใส่เสื้อสีเขียวนะครับนี่คือทีมงานของโคราชเรานะครับแล้วนะครับเราจะพาเกษตรกรปลดหนี้ชี้ช่องรวยนะครับพาลืมตาเกษตรกรจะอ้าปากนะครับลืมตาอ้าปาก <laughs> เหมือนรายการเกษตรห้าห้าห้าของเรานะครับ นะครับด้วยอาหารเสริมพืชซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนนะครับอย่าลืมนะครับของแท้ท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆนะครับด้านหลังนะครับเมื่อกี้เข้ามา ซื้อมะขามเทศขายไปห้าแคปซูลครับมันเหลือเท่านี้ครับท่านผู้ชมนะฮะปกติมันจะมีสิบแคปซูลนะครับอันนี้สังเกตง่ายๆด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนะครับจะต้องมีรูปท่านประธานบีมกับมาดามเมย์เป็นรูปลายเส้นครับ นะครับที่ด้านหลังนะครับแล้วก็ที่ด้านหน้าท่านผู้ชมสังเกตชัดๆเป็นตัวหนังสือภาษาไทยนะครับกำกับอยู่ที่แคปซูลเป็นภาษาไทยตัวหนังสือสีขาวครับแคปซูลสีเขียวตัวหนังสือสีขาวว่าบอใบไม้จุด yes we can do นะครับและอีกด้านหนึ่งของแคปซูลก็คือแคปซูลนาโนเป็นภาษาไทยเท่านั้นท่านผู้ชมนะครับของเรามีแบบเดียวเป็นแบบแคปซูล
ไม่มีสูตร
ไม่มีสูตรหนึ่งไม่มีสูตรสองไม่มีเป็นซองแบบกาแฟชัดเจนแน่นอนนะครับขอยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าใครไปแอบอ้างอันนั้นของปลอมแน่นอนของแท้ย้ำชัดๆมีอย่างเดียวและก็สำคัญของเรามอบโชคให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยยันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับเกษตรกรที่รับชมอยู่แกะแคปซูลออกมานะครับอาจารย์บาสอย่าลืมนะแกะแคปซูลออกมาถ้าไม่มีผงนะครับเจอกระดาษอยู่ด้านในนะครับแกะอ่านเดี๋ยวนี้แกะอ่านทันทีนะครับว่าท่านได้รับโชคอะไรเรามอบรางวัลนะครับท่านประธานเราใจดีนะครับมอบรางวัลเงินสดตั้งแต่
ครับ
หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับนอกนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดทุกประเภทโทรศัพท์โอ้โหสุดยอด ไอโฟน หก ราคา สองหมื่น กว่าบาทโอ้โหก็มีด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหประกันอุบัติเหตุหนึ่งล้านบาทครับท่านผู้ชมนะครับกับซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนคุณเขียวปลดหนี้นะครับเราจะลงไปกับพบพ่อแม่พี่น้องปลดหนี้ให้กับเกษตรกร แคปซูลเดียวเขียวทั้งทุ่งครับท่านผู้ชมเราไปช่วยกันนะ
ครับ
เราไปช่วยกันปลดหนี้กับเกษตรกรไปแนะนำเกษตรกรให้รู้จักวิธีการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและปลอดสารพิษสารเคมีให้กับเกษตรกรนะครับก่อนจะจากกันเราฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยคำว่า
จาก
ซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนคุณเขียวปลดหนี้เยี่ยมซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนคุณเขียวปลดหนี้เยี่ยมซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนคุณเขียวปลดหนี้เยี่ยมเยี่ยมจริงๆเย้ สวัสดีครับ